สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้อายพาพี่น้องมากินน้ำนัว น้ำนัวขนมจีน อันนี้ซื้อเอาเด้อจ้ะ ร้านเจ๊หมูเนาะ และอายก็ได้เป็นขาหมู ซื้อมาจากบิ๊กซี ผักปลอดสารพิษอยู่รีสอร์ท อันนี้ก็ไปซื้ออยู่ร้านยายลอย ฮ้อน 41 องศามื้อนี้บ้านอาย กินผู้เดียวมื้อนี้ แซ่บ ไผบ่แซ่บ อายแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกับอายเด้อ อายก็บ่เคยซื้อกินจักเทื่อ ซื้อให้พ่อแม่เอาแบบหั่น เจ้าของเอาแบบขาแบบนี้ ขาต้นๆ แบบนี้ ขาหมูเยอรมัน 200 เท่าไหร่ 200 กว่าบาท แซ่บๆ เค็มอะ อายยังย่ำบ่ได้แซ่บปานใด มะม่วงไข่ คุณแม่เอามาให้ เป็นถาด หนังหมู มันมีแกะอย่างเลยจ้ะ แต่ว่าบ่ได้แกะมา ปาดเหงื่อ ตายเลย พ่อใหญ่ถามว่า ประเทศไทยกี่องศา บอก 41 42 เพิ่นบอกว่า ถ้าฉันไปก็ปานเอาฉันไปตายซื่อๆ เพิ่นว่า เป็นความดันน่ะนะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่นอยู่ในเขต 56 อีกสักพักเพิ่นก็ไปทางมาแซ 1,000 กิโล ไปหาตรงที่ลูกเพิ่นอยู่นะจ๊ะ ไปซ่อมเรือ อีกเดือนกว่าเพิ่นบอก เดือนกว่าก็เสร็จ อายก็อาจสิไป แต่ยังบ่แน่เด้อจ้ะ เพิ่นถามน้องเม่นว่าอายนี่กินของแข็งได้ละบ่ เพิ่ง 3 เดือน คืออายกินของแบบนี้อายก็บ่ได้ยำแหลกเด้อจ้ะ ยำพอกลืนได้อายก็กลืนเลย ฮ้อนแฮง เปิดแอร์เช้าฮอดแลง กลางเว็นไปอาศัยแอร์ บิ๊กซี เซเว่น เปิดตลอดก็ตาย ค่าไฟ อันนี้คืออายก็ยังย่ำบ่แหลกปานใด ครับ ใบตองกล้วยด่าง ไปลักเอา เพิ่นบ่อยู่เฮือน เบิ่ง บักใหญ่ เขาเจ้าหั่นมากะ อยากแกะเอง เบิ่งเหงื่อ เหงื่ออาย สุดยอด เผ็ด ผักหลาย เผ็ด มื้อนี้ว่าสิซื้อทุเรียนมากิน แต่ว่าบรรยากาศมันร้อนแฮง ก็เลยบ่ได้ซื้อ ให้เขาเจ้าหั่นมาก็ดีแล้ว บ่ไหว แต่ว่าแซ่บ แซ่บมากพี่น้อง ไผบ่แซ่บไปแซ่บแซ่บ แอดกินเป็นเทื่อแรกเลยจ้ะ ขาหมูเนี่ย บ่ซื้อกินอีก บ่แซ่บ บ่มัก ผักออร์แกนิก นี่ก็หึ่นๆ เพราะหาเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย หรือแอบน้ำบ่พอ ก็เลยหึ่น เหงื่อฮ้องคอก ฝรั่งที่อยู่ประเทศใดได้ ไอ้ว่าเพิ่นเก่งเด้อจ้ะ แต่บ่แม่นพ่อใหญ่ดอก ฮ้อนแฮง สินค้ายังขายเหมือนเดิมนะคะ ครีมก็มี ครีม 350 บาท กันแดด 170 บาทนะคะ ถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจคู่ก็ 500 บาท ถ้าโอนก็ส่งฟรี โบวีวีมาแล้วพอ
อัดคลิปอยู่นะ
เออ
โอ้ เบื้องหลัง
จะมาเบิ่งเบื้องหน้าปะเนี่ย
ไม่ได้
เนาะ รับบ่ได้เนาะ
ว่าจะกินเลยดิ
เออ
โอ้
ล้างมือไป กินข้าว
เพื่อกินปลาแดกตอนไหน โอ้ย
เซ็กซี่อยู่บ่
เซ็กซี่ขยี้สายตาเลยจ้ะ
ทักให้ทีนดู เราจะกินอยู่บ่ขาหมูเยอรมัน กินมาหมดดอกนี่
ไปยัง
บ่หมด อิ่มละ บ่ไหวแล้วพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ ทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้าเด้อที่มีไอเสมอมา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย